สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่ศิริจะพาเพื่อนมาทำเมนู หมูผัดพริกไทยดำนะคะ ก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ หมูผัดพริกไทยดำของพี่ศิรินี่หมูก็ พี่ศิริเอาไปหมัก ไปหมักซอสนะคะ ไปหมักซอสซอสแม็กกี้นะคะ ให้เนื้อเกิดความหอมวันนี้เนื้อหมูที่พี่สีใช้ พี่สีใช้เนื้อสันใน สันในหมูค่ะ ใช้เนื้อสันในหมู เนื้อจะนิ่มแล้วก็สวยนะคะ เนี่ย เพื่อนดูเนาะ นี่หมัก หมักซีอิ๊วกับซอสแม็กกี้นะคะ นี่แล้วก็ ใช้พริกไทยดำกับกระเทียมเท่านี้นะคะ และก็จะมี พริก อันนี้เป็นพริกแต่งสีนะ ใช้ สีของ พริกกะเหรี่ยง เพราะว่ามีพริกกะเหรี่ยง พริกแดง พริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่ หั่นเป็นชิ้นพอพอประมาณเนาะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็พริก พริกหยวก ก็อันนี้คือวัตถุดิบที่พี่สิริใช้ทำ เดี๋ยวเราไปลงมือทำนะคะ ก่อนอื่นพี่สิริก็จะใช้ น้ำมัน ประมาณ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกง ประมาณนี้หมดแล้ว ก็ เสร็จแล้ว น้ำมันก็ ใส่ลงไปใส่ กระเทียมกับ พริกไทยดำลงไป ก็ผัด ให้เกิดความหอม ของกระเทียมและพริกไทย พอหอมแล้วนะ ประมาณนี้ ก็เร่งไฟ แล้วก็ใส่ เนื้อหมูลงไป ใครจะใช้เนื้อส่วนอื่นก็ได้นะคะ แต่พอดีวันนี้พี่สิริมี เนื้อสันใน ก็เลยใช้สันในค่ะเพื่อนๆ พอเราผัดเนื้อได้ พอประมาณนะคะ เราก็ จะใส่ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสเราก็ใช้น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็กะกะเอาเนาะ เพราะว่าใครชอบรสประมาณไหนก็ใส่ พี่สิริก็จะใช้ประมาณ ครึ่งช้อน เพราะว่าวันนี้ทำน้อย ไม่ทำเยอะ ใส่ซอสแม็กกี้ลงไป ก็ตามด้วยพริกแล้วก็หอมใส่ไป ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะใช้ ความหอมของ น้ำมันหอยกับ ซอสแม็กกี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จะอบ เราจะเติมน้ำไปนิดนึงเนาะ เติมน้ำไปนิดนึงเพื่อน แล้วเราก็จะอบ ใช้ฝาอบ ให้ ความร้อน อบเนื้อหมูให้นิ่ม แล้วก็จะทำให้ผัดของเราอร่อย เราก็จะมาเปิดดู ว่า เราอบเนื้อเป็นอย่างไร นี่นะคะ หน้าตาของ หมูผัดพริกไทยดำของพี่สิริ เราอบแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟเราก็จะใช้ น้ำที่เราผสมแป้งเนาะ แป้ง แป้งเท้า หรือใครจะใช้เราก็เปิดไฟแรงนิดนึง แล้วก็หรือใครจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ ราดลงไป แล้วก็เปิดไฟให้แรงขึ้น เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้า ให้เนื้อเข้าไปในน้ำซอส เท่านี้เองนะคะ เราก็จะได้ผัด หมูผัดกระเทียมพริกไทยออกมาหน้าตาสวยงามมาก ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูง่ายๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ น่าทานมาก เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ สำหรับเมนูวันนี้ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หมูผัดพริกไทยดำ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมานะคะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆของครัวพี่ศิริ ใครหิวก็แวะมาเลยจ้า ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองได้ว่าอร่อยแน่นอน สวัสดีนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ หมูชิ้นโตๆเลยนะคะเพื่อนๆ ว่า เราต้องการ ทานให้แบบ ได้อรรถรสชิ้นหมู แล้วก็เป็นหมูเนื้อ สันใน จะอร่อยมาก ใครที่ ชอบทานเนื้อ ก็ เปลี่ยนเป็นเนื้อก็ได้นะคะ เนื้อจะอร่อย แต่ว่าไม่ต้องเอาเนื้อติดมันนะ มันเป็นเนื้อ เนื้อสันก็จะอร่อยแบบนี้ ว้าว อื้อหือ ไปทำทานเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อละลายในปากเลย นะ สิ่งสำคัญคือ ถ้าเพื่อนๆเอาเนื้อ ผัดแล้วไปอบนะ ผัดแล้วก็เอาเนื้อเข้าไปอบ นะ เนื้อหมูก็จะนุ่ม เนื้อหมูเนี่ยจะนุ่ม แล้วก็ ทาน เข้าไปแล้วรู้สึกว่า เหมือนเนื้อตุ๋นเลย อร่อย ไปแล้วค่ะ อ่ะ ซูมให้เพื่อนดู กล้องไม่ชัด อ่ะนี่ชัดแล้วเพื่อน